สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลบอลเต็งบอลสเต็ปสอง by นู๋เล็กแดนปลาแดกค่ะมื้อนี้นู๋เล็กสิมาวิเคราะห์บอลคู่ใดลีกใดนะคะก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นู๋เล็กพร้อมด้วยค่ะเพื่อที่พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะจะบ่ได้พลาดทีเด็ดบอลดีๆจังเช่นมื้อนี้กับนู๋เล็กในทุกๆมื้อเลยนะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ และสำหรับคู่บอลในมื้อนี้ที่นู๋เล็กจะยกมาวิเคราะห์นะคะ จะอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะ คู่แรกนะคะก็จะเป็นคู่ของเชลซีนะคะปะทะแมนอ่าแมนซิตี้นะคะ คู่นี้สิแข่งเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ หรือเวลา หกโมงครึ่งบ้านเฮานั่นเองค่ะ และราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านนะคะ เชลซีต่อเสมอนะคะ เอาละค่ะจะมาเบิ่งกันต่อจากสถิติการพบพ้อกันของคู่นี้นะคะ หานัดหลังสุดนะคะ เชลซีค่ะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะคะก็ชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ แพ้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสามค่ะ ในนัดล่าสุดนะคะ เปิดบ้านต้อนรับแมนซิตี้นะคะก็ชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสองค่ะ ในนัดล่าสุดนะคะ ที่เปิดบ้านต้อนรับเชลซีค่ะก็แพ้ไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งนะคะ ต่อกันด้วยที่สถิติผลงานห้านัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านเชลซีนะคะลิเวอร์พูลนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีค่ะ เสมอไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งค่ะ เชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะคะ ชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ค่ะ เชลซีนะคะ เปิดบ้านต้อนรับเซนิกนะคะก็ชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อถึงหนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีค่ะ แพ้ไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อสามค่ะ ในนัดล่าสุดนะคะ เชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะคะกะ เสมอไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งค่ะ ส่วนผลงานสถิติของทางฝั่งทีมเยือนนะคะแมนซิตี้นะคะ ก็สิเป็นแมนซิตี้นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอาร์เซนอลนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ค่ะ เลสเตอร์ซิตี้นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะคะก็แพ้ไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งค่ะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์บีไลป์ซิกนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์ หก ประตูต่อสามค่ะ แมนซิตี้นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันค่ะ เสมอไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ค่ะ ในนัดล่าสุดนะคะของแมนซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวีคอมนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์ หก ประตูต่อหนึ่งค่ะ อ่ะจวดกันต่อที่ทัศนะเกมของคู่นี้กันเลยนะคะ เชลซีนะคะสิเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะคะ โดยเจ้าบ้านเชลซีภายใต้การเฮดทีมของโทมัสทูเคิลนะคะ ความพร้อมของทีมนั้นตัวหลักๆก็ยังอยู่พร้อมนะบ่มีปัญหาอย่างเลยค่ะ กองหน้าอย่าง โรเมลู ลูกากูนะคะก็ยังพร้อมเฮ็ดงาน ซอยเหลือทีมได้เต็มที่เช่นเคยนะคะ ส่วนผลงานในเกมล่าสุดนั่นก็เพิ่งจะเข้ารอบบอลถ้วยอย่างคาราบาวคัพมาด้วยการเอาชนะแอสตันวิลล่ามาด้วย การชนะจุดโทษนะคะเฮ็ดให้พวกเขานั้นยังคงบ่แพ้ใครนะคะต่อไปนะคะในซีซั่นนี้และกับทุกรายการนะคะ ส่วนทางฝั่งของแมนซิตี้นะคะภายใต้การเฮ็ดทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะคะ สภาพทีมนั้นก็ยังคงมีปัญหาอยู่บ้างนะคะ เพราะว่านักเตะบางรายนะคะยังคงบ่พร้อมหรือยังอ่าบ่ฟิตพอซอยทีมนะคะ แต่จังใดก็ตามนะคะด้วยขุมกำลังที่เหลืออยู่ก็ยังถือว่าพร้อมลุยอยู่นะคะ ผลงานในเกมล่าสุดนะคะก็เป็นการไล่บทวีคอมนะคะมาได้ เฮ็ดให้ตลอดหกเกมหลังสุดกับทุกรายการยังคงบ่แพ้ไผเลยค่ะ เบิ่งแล้วเกมนี้นะคะเชลซีก็ต้องมาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มักสิ เฮ็ดผลงานได้ดีกว่าเสมอมานะคะ ซึ่งการเจอกันตลอดสามเกมหลังสุดนะคะ ของพวกเขาก็เป็นทางเชลซีนะคะที่เก็บชัยมาได้ทั้งเบิด ดูเลขเบื้องแล้วนะคะเกมนี้แม้ว่าจะเป็นเกมที่สูสีนะคะ แต่ยังเชื่อว่าเกมนี้เจ้าถิ่นน่าจะมีโอกาสเก็บชัยได้มากกว่าอยู่ดีค่ะ ที่เด็ดมันนี้นะคะ <laughs> ที่เด็ดมือนี้นะคะขอขอว่าท่านทัวที่แบบเบาเนอเนาะ กะเลือกฟันต่อไปทางเชลซีนะคะทีมเจ้าบ้านผลสกอร์ที่คาดนะคะก็จะเป็นสองประตูต่อหนึ่งค่ะ ต่อกันที่คู่ที่สองในมือนี้ที่นูเล็กยกมาอีกนะคะ ก็จะเป็นคู่ของแมนยูนะคะปะทะแอสตันวิลล่าค่ะคู่นี้ก็สิแข่งเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะหรือหกโมงครึ่งบ้านเฮานั่นเองค่ะและราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านนะคะแมนยูค่ะต่อบอลลูกควบลูกครึ่งนะคะ อ่าเมืองกันต่อที่สถิติการพบพ้อกันของคู่นี้กันเลยนะคะ แมนยูนะคะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะคะ ก็เสมอไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะคะแอสตันวิลล่าค่ะเปิดบ้านต้อนรับการ มาเยือนของแมนยูนะคะแพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามค่ะในนัดล่าสุดนะคะแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยูนะคะชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ นัดล่าสุดนะคะแมนยูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะคะชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งค่ะในนัดล่าสุดนี้เลยนะคะแอสตันวิลล่านะคะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยูนะคะกะแพ้ไปด้วยสกอร์สามประตูเอ้ยหนึ่งประตูต่อสามค่ะ ต่อกันที่สถิติผลงานล่าสุดของทีมเจ้าบ้านแมนยูกันเลยนะคะ วูล์ฟแฮมป์ตันค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยูนะคะกะแพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งค่ะ แมนยูค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลค่ะ ชนะไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งค่ะ ยังบอยนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยูค่ะ ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งค่ะ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยูค่ะ แพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองค่ะ แมนยูนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมนะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะคะ ผลงานห้านัดหลังสุดของทางฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่านะคะ บา บาโรนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะคะ แพ้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหกค่ะ แอสตันวิลล่านะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะคะ เสมอไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ เชลซีนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าค่ะ ชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ค่ะ แอสตันวิลล่านะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ค่ะ ในนัดล่าสุดนะคะ เชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าค่ะ เสมอไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ ไปต่อกันที่ทัศนะเกมของคู่นี้กันเลยนะคะ แมนยูนะคะสิเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมแอสตันวิลล่านะคะ โดยเจ้าบ้านแมนยูนะคะ ภายใต้การเฮ็ดทีมของโอเลกุนนาสนะคะ เพิ่งซีพาทีมนั้นตกรอบบอลถ้วยอย่างรายการคาราบาวคัพมา โดยการแพ้คารังต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะ ซึ่งก็เฮ็ดให้ผลงานของทีมนั้นก็ยังคงบ่ทันได้นิ่งแต่อย่างใดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากการเปลี่ยนของทีมเยอะนั่นเองค่ะ แต่ก็จะโทษอีหยังบ่ได้นะคะ เพราะว่าพวกเขานั้นจบบ่คมกันเองค่ะ ส่วนทางฝั่งของแอสตันวิลล่านะคะ โดยกุนซือดีนสมิธค่ะ ตกรอบรายการคาราบาวคัพมาด้วยการแพ้จุดโทษ จุดโทษต่อเชลซีนะคะ ซึ่งก็เป็นเกมยากแต่ก็เป็นอีหยังที่ เข้าใจได้อยู่นะคะ จังใดก็ตามนะคะ ภาพรวมของผลงานก็ยังบ่ได้อีหยังอยู่นะคะ เพราะตลอดสี่เกมหลังสุดกับทุกรายการชนะมาได้แค่หนเดียวเท่านั้นค่ะ เบิ่งแล้วนะคะ เกมนี้แอสตันวิลล่าคุณภาพในการเล่นเกมรับยังบ่ดีเท่าใดนะคะ ประกอบกับขุมกำลังของทีมนะคะก็ยังคงมีปัญหาอยู่นะคะ แถมเจ้าถิ่นอย่างผีแดงจัดทัพมาแบบเต็มสูบนะคะ ดังนั้นเกมนี้นะคะผีแดงนะคะน่าจะกลับมาแรงอีกเทื่อแน่นอนนะคะในเกมนี้ค่ะ ที่เด็ดมื้อนี้นะคะนูเล็กก็เลยเลือกฟันธงไปทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ผลสกอร์ที่คาดค่ะก็จะเป็น สาม ประตูต่อหนึ่งค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทัศนะเกมในมื้อนี้นะคะหนูเล็กก็เลือกฟันต่อไปทางทีมเจ้าบ้านอย่างเชลซีและก็แมนยูนะคะ ถ้าไผมักนะคะก็จะตามหนูเล็กมาได้เลยค่ะ และถ้าไผนะคะทัศนะบ่ตรงกับหนูเล็กก็สามารถสวนได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้ามีความคิดเห็นจังใดนะคะ ก็ลงความลงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของหนูเล็กได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูเล็กสิไปตอบทุกคอมเมนต์นะคะ มื้อนี้ก็ต้องขอประทานอภัยในส่วนที่มันสะดุดไปนะคะ แต่ก่อนจบคลิปนี้นะคะ หนูเล็กก็อยากจะฝาก Facebook แฟนเพจของหนูเล็กไว้พร้อมเด้อค่ะ ชื่อเฟซหนูเล็กปิกาจูนะคะ แล้วก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี หนูเล็ก underscore เจ็ดแปดเก้า ได้เลยนะคะ ตรงนี้หนูเล็กแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วเด้อนะคะ อุ้ยแล้วเด้อค่ะ กะแอดกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตรงนี้หนูเล็กมีกลุ่ม วี ไอ พี ให้พ่อแม่พี่น้องแบบจัดหนักจัดเต็มพร้อมนะคะ แล้วก็อีกหมองนึงนะคะที่หนูเล็กอยากจะฝากไว้นะคะก็คือมาร่วมอ่าเล่นเกมทายผลสกอร์กับหนูเล็ก หรือว่าร่วมเล่นเกมต่างๆกับหนูเล็กได้ที่แอดโคปาเจ็ดแปดเก้านะคะ ตรงนี้มีแอดนำหน้าพร้อมค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะหนูเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ